สวัสดีครับทุกผู้ชม แม้ว่ารัสเซียจะพยายามนำเอาอาวุธนิวเคลียร์มาข่มขู่ยูเครน พร้อมทั้งการเพิ่มงบประมาณกลาโหมปีพ.ศ. 2568 สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึงราว 32.5% ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดหรือกว่า 4.998 ล้านล้านบาท ด้านนายอันโตนิโอ คอสตา ประธานสภายุโรปคนใหม่ และนางคาจา คัสลาส หัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ EU ได้เดินทางถึงกรุงเคียฟในวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีการแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน โดยคอสตาย้ำถึงความมุ่งมั่นล่าสุดของ EU ที่จะช่วยให้ยูเครนเดินหน้าสงครามต่อไปได้ ซึ่งรวมถึงการจัดสรรเงินราว 4,200 ล้านยูโรหรือกว่า 1.51 แสนล้านบาท เพื่อสนับสนุนงบประมาณของยูเครนและเงินช่วยเหลืออีก 1,500 ล้านยูโรหรือกว่า 5.4 หมื่นล้านบาทต่อเดือน ซึ่งเงินมาจากรายได้จากทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ให้กับยูเครน นั่นหมายความครับว่ายูเครนจะมีงบประมาณในการทำสงครามต่อไป ในขณะที่รัสเซียติดหล่มสงคราม และยังต้องเตรียมจัดสรรงบประมาณทำสงครามในซีเรียอีกด้วย ด้านยูเครนนอกจากจะมีงบประมาณสนับสนุนจาก EU แล้ว ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ยังลงนามรับรองกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ของยูเครน ตามที่สภาแห่งชาติมีมติเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อรับรองกฎหมายดังกล่าวสำหรับการใช้จ่ายปีงบประมาณพ.ศ. 2568 มูลค่า 2.98 ล้านล้านบาท โดยเงินจำนวนดังกล่าวราว 1.85 ล้านล้านบาท จะเป็นการใช้จ่ายด้านกระทรวงกลาโหม ด้านการสู้รบ เมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน ยูเครนได้ทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนครั้งใหญ่ โดยมีการปล่อยขีปนาวุธ Storm Shadow จากเครื่องบินรบแบบซู-24 การใช้ขีปนาวุธแบบ S-200 ดัดแปลงโจมตีทางภาคพื้นดิน และการใช้โดรนรวมกว่า 40 ลูก โจมตีไครเมีย ด้านเครมลินประกาศว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนได้จำนวน 25 ลำ นั่นหมายถึงขีปนาวุธและโดรนที่เหลืออีกกว่า 15 ลูก สามารถทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศไปได้ มีรายงานว่าอาวุธบางส่วนของยูเครนพุ่งเข้าหาฐานทัพอากาศเบลเบก ซึ่งเป็นเป้าหมายในการโจมตี การโจมตีในครั้งนี้อาจเป็นการทดสอบก่อนการโจมตีไครเมียครั้งใหญ่ที่จะตามมา รวมถึงเป็นการเบี่ยงเบนระบบป้องกันภัยทางอากาศในเคิร์สให้รัสเซียย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศไปยังไครเมีย โดยการสู้รบในเขตเคิร์สมีทหารรัสเซียและเกาหลีเหนือ 60,000 นายกำลังโจมตีตอบโต้ทหารยูเครน 20,000 นายที่อยู่ในพื้นที่ ด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเกียวโตของญี่ปุ่นวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมครับว่า มีทหารเกาหลีเหนือที่ประจำการในรัสเซียตะวันตกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตระหว่างการสู้รบกับกองกำลังของยูเครนขณะที่ทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทหารเกาหลีเหนือถูกรัสเซียใช้เป็นเครื่องมือทำสงคราม อย่างไรก็ตามครับท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์การปลดอาวุธนิวเคลียร์ของยูเครนตามบันทึกข้อตกลงบูดาเปสต์ได้มีกระแสกล่าวว่าสหรัฐอเมริกาอาจคืนอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครนเนื่องจากไม่สามารถทำตามบันทึกข้อตกลงในการป้องกันยูเครนได้โดยเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกากล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับว่า สหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการพิจารณาที่จะส่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ยูเครนสละหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตกลับคืนให้แก่ยูเครนในเมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งมีการระบุว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐของชาติตะวันตกได้แนะนำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนส่งมอบอาวุธนิวเคลียร์คืนให้แก่ยูเครนก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ด้านซัลลิแวนได้กล่าวกับสถานีโทรทัศน์ ABC ว่าการส่งมอบอาวุธนิวเคลียร์ให้แก่ยูเครนนั้นไม่ได้อยู่ในการพิจารณาแต่สิ่งที่กำลังทำอยู่นี้คือการเพิ่มขีดความสามารถให้แก่รัฐบาลยูเครนเพื่อที่พวกเขาจะสามารถปกป้องตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถต่อสู้กับรัสเซียได้ซึ่งไม่ได้มีการมอบขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครนแต่อย่างใดครับท่านผู้ชมและนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ